มันยังมีความเป็นไปได้เนาะแต่ว่าถ้าตามหลักอ่ะผมว่ามันน่าเกลียดอ่ะ เอาพูดตรงๆเลยสมาคมทำมุมนี้มัน มันแย่ไปเขาก็ควรจะได้ทำต่อผมจะบอกเสมอนะว่าการทำงานแบบนี้มันผิดฝั่งผิดฝา ผมบอกเลยนะครับว่าบ้านเราฝ่ายเทคนิค เป็นเสือกระดาษครับคุณจะไปหาทางออกยังไงกับเรื่องของการยกเลิกสัญญาถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบแนวทางในเรื่องของการทำทีมอิชิในช่วงหลัง สวัสดีครับทุกคนก็ ภาคบอลเพิ่งเสร็จแล้วก็ คือเห็นข่าวอิชิตั้งแต่ก่อนมันจะจบครึ่งแล้วแหละ คือ ข่าวเขาลงประมาณบ่ายสามเนาะไอเราเองอะก็ตามอยู่แล้วเพราะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคือเรารู้ว่าตอนประมาณช่วงสายๆเนี่ยคืออิชิเข้าไปคุยที่สมาคม ไอเราก็คิดว่าเฮ้ยจะไปคุยเรื่องตรงเรื่องตัวหรือเปล่าเพราะว่าเดือนพฤศจิกาเดี๋ยวก็ต้องอุ่นกับสิงคโปร์แล้วก็ไปเยือนศรีลังกาในบอลเอเชียนคัพแล้วก็ไอ้ timing ที่จะปลดเนี่ยคือถามว่ามันอยู่ในหัวไหมเนี่ย ผมว่าถ้าไม่ชนะ ไต้หวันสัก ห้าหกหนึ่งเนี่ยผมว่ามันมันยังมีความเป็นไปได้เนาะแต่ว่าถ้าตามหลักอ่ะผมว่ามันน่าเกลียดอ่ะเอาพูดตรงๆเลยสมาคมทำมุมนี้มัน มันแย่ไปกับการที่ คุณจะไปไล่เขาโดยที่ผลงานเขายังได้แล้วก็เขาว่าอยู่ในเส้นทางแม้ว่ามันอาจจะดู กลับมา เครียดอีกรอบไหมตอนเจอศรีลังกาเนี่ยเขาก็ควรจะได้ทำต่อผมจะบอกเสมอนะว่าการทำงานแบบนี้มันผิดฝั่งผิดฝาถ้าเกิดคุณจะปลดเขาเนี่ยคุณควรปลดตั้งแต่ Kings Cup แล้ว เอ่อก่อนจะเล่นกับไต้หวันเนี่ยควรจะปลดแล้วแต่ว่าณตรงนั้นก็เข้าใจว่าถ้าปลดแล้วอ่าเดือนที่เจอ เจอไต้หวันเดือนตุลาเนี่ยมันก็ไม่มีเวลาให้โค้ชใหม่เตรียมการคราวนี้ในมุมนึงคือเราก็รู้กันอยู่ว่าโอเคแอนโธนี่ ฮัดสันเนี่ยมานั่งเป็น Technical Director เนี่ยท้ายที่สุดเนี่ย อนาคตเขาจะมาเป็นโค้ชนี่แหละเพราะว่าเขาเองไม่ได้ถนัดในการทำงานด้านนี้อยู่แล้วแต่เขาทำได้เพียงแค่ว่าโอเคถ้าเอามารอเวลาสมาคมก็คงคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าผลงานอิชิไม่ได้เนี่ยก็ค่อยปลดแต่ปรากฏว่าพอผลงานมันได้ปุ๊บเนี่ยผมว่ามันก็ต้อง ใช้ช่วงเวลาที่เหมาะสมมากกว่านี้คือมันกลายว่าเราทำอะไรผิดฝั่งผิดฝาไปตลอดแล้วเราก็ อ่ากลายเป็นมาบอกว่าในข่าวเป็นการตัดสินใจของฝ่ายเทคนิคผมบอกเลยนะครับว่าบ้านเราฝ่ายเทคนิค เป็นเสือกระดาษครับ ไม่ไม่มีอำนาจครับผมกล้าพูดเลยอันนี้ผมพูดจากใจนะครับอย่าไปลงที่อาจารย์หลังลงกับพี่ตุ๊กเปียพงษ์นะผมพูดเลยว่าอันเนี้ยก็คือผู้บริหารก็คือทางคุณแป้งเนี่ยตัดสินใจอยู่แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในมุมนึงเนี่ยมันต้องมาเคลียร์กันต่อว่า คุณจะไปหาทางออกยังไงกับเรื่องของการยกเลิกสัญญาเพราะว่าพออิชิโพสต์เนี่ยมันรู้เลยนะครับว่าเขาเองก็ไม่รู้ตัวมาก่อนแต่ว่าผมเองเนี่ยทราบมาเหมือนกันว่าจริงๆอ่ะเขาง้างรอตั้งแต่หลังจากจบเกมไต้หวันชนะ สองศูนย์ แล้วว่าเขาจะปลดแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ คงทำอะไรไม่ได้ในช่วงตรงนั้น เพราะว่าจะไปเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวไปไต้หวันมันมีปัญหา ปรากฏว่าคุมชนะไต้หวัน หกหนึ่ง เนี่ยผมว่ามันจบแล้วทุกอย่างมันไม่ควรจะมาทำอะไรกับเหตุการณ์อย่างนี้ แม้ว่านะครับแม้ว่าอิชิอิจะอยู่ต่อเจอศรีลังกาแล้วคุณจะแพ้หรือเสมออะไรเงี้ยมันก็ควรเป็นเวลาของเขาอ่ะอันนี้เราพูดกันตามความแฟร์เพราะว่าณวันนี้เขาไม่ทำอะไรผิดอ่ะทำไมทำไมบ้านเราถึงทำงานกันแบบนี้ผมว่ามัน มันไม่ไม่สมเหตุสมผลนะถึงแม้ว่าผมจะไม่ชอบแนวทางในเรื่องของการทำทีมอิชิอิในช่วงหลังหรือแม้แต่เรื่องของการเรียกตัวนักฟุตบอลแต่ผมว่ามันมันแรงเกินไปกับการที่คุณจะปลดเขากับตอนช่วงเวลาที่แบบผลงานเขากำลังกลับมามั่นใจอ่ะแล้วเขาก็เล่นเกมที่แล้วคือมันก็เป็นคอนเซปต์ที่เฮ้ยเราเห็นเขากลับมาเล่นได้ละแต่เกมศรีลังกาเกิดว่าเขาเล่นอืดอาดเหมือนเดิมเออคุณจะปลดเขาอันเนี้ยมันมันไม่ใช่ปัญหาเพราะมันเห็นกันมาแล้วว่าเฮ้ยเออมันอาจจะสุดทางแล้วกับช่วงเวลาอ่าร่วมๆสองปีแต่ตรงเนี้ย อืมสัญญาถึงกรกฎาด้วยนะครับการจะปลดแล้วชดเชยเนี่ยเออผมเชื่อจริงว่าสมาคมชุดนี้คือ คือถึงแม้จะติดปัญหาเรื่องของเงินเนี่ยแต่ก็ยังหาทางเคลียร์กันจนได้นะครับแล้วเรื่องการเคลียร์สัญญาเนี่ยมันจะมี บี จี มาเกี่ยวดองหนองยุ่งด้วยเพราะว่า บี จี เขาก็ช่วยในการออกค่าเหนื่อยของอิชิพอปลดปุ๊บเนี่ย บี จี ก็ต้องจ่ายส่วนหนึ่งแล้วก็ทางฝั่งของสมาคมมันจ่ายส่วนหนึ่งไม่รู้ว่าคุยกันหรือยังอ่ะเพราะว่าอิชิพูดเลยอ่าพิมพ์ใน ไอ จี Story อ่ะเขียนเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบผมใช้คำว่ามันน่าละอายอ่ะมันมันยังเบาด้วยซ้ำนะเพราะว่าเขาเองก็ ไม่ตั้งใจจะไปคุยเรื่องปลดเขาจะไปคุยเรื่องอ่าการแข่งขันสองเกมที่ผ่านมาว่า ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเออมันมันมีมันมีผลงานตรงไหนที่ต้องปรับต้องแก้แล้วในห้องประชุมเนี่ยอย่าให้ผมพูดนะว่ามีใครอยู่บ้างอ่ะคุณอย่าไปบอกว่าฝ่ายเทคนิคอยู่นะมันไม่ใช่นะเออมันไม่ใช่คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจอยู่นะครับในที่ประชุมเนี่ยอย่าให้ผมพูดชื่อนะมันจะตลกนะครับคือฟุตบอลไทยทำอะไรกันเนี่ยคือผมว่ามันไม่ได้แปลกหรอกการเปลี่ยนโค้ชเนี่ยแต่บางครั้งเนี่ยเราทำอะไรเราไม่ได้ให้เกียรติกันเออผมคิดอย่างนั้นถ้าผลงานเขาไม่ดีเจอไต้หวันแล้วเขายิงน้อยเนี่ยเฮ้ยผมว่าปลดก็ยังโอเคแต่อันเนี้ยมันมันไม่ใช่นะครับก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นมุมที่ โอ้โหกระแสน่าจะเกือบเกือบเอกฉันท์นะอ่าถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีแกว่งไปแกว่งมาว่าเฮ้ยอิชิทำบอลไม่โอเควนไปวนมาผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมรู้สึกว่าอ่าอิชิอาจจะทำฟุตบอลไทยไปในจุดที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันจะไปถึงระยะยาวเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆซึ่งเราอาจจะรอไม่ไหวแต่ว่าการจะปลดเขาในช่วงเวลาตรงเนี้ยผมว่ามัน มันก็ยังรู้สึกแบบแปลกๆว่าเฮ้ย มันตัดสินใจอะไรกันแบบนี้ก็ยังไม่เข้าใจมุมมองเหมือนกันนะครับรู้สึกเพียงแค่ว่า อ่าชวนพวกเราคุยดีกว่าว่า ถ้าบอลไทยเป็นอย่างนี้เนี่ย อ่าเมื่อไหร่ อ่าเราจะอดทนรอความสำเร็จได้หรือแม้แต่ถ้าไม่พอใจกันเรื่องแนวทางการทำทีมเนี่ยผมว่ามันคุยกันได้นะการเล่นตัวนักฟุตบอลว่าคนนั้นคนนี้ไม่ติดเนี่ยเทคนิคก็เข้าไปคุยว่าเฮ้ยแนวทางคุณนักเตะแบบที่คุณเรียกมากับตัวที่มันมีอยู่เนี่ยเอ่อมันแตกต่างกันยังไงคุณก็หาสถิติมาวัดกันก็ได้นะครับไม่ใช่ว่ามาบอกว่าสุดท้ายอยากจะเปลี่ยนแนวทางเอ่อ เรื่องของการทำทีมแล้วก็โค้ชทั้งหมด ผมว่านี่มันเป็นเหตุผลที่มันฟังแล้วมันฟังไม่ขึ้นนะครับส่วนใครจะคิดเห็นยังไงผมว่าเพิ่มเติมมาในคอมเมนต์มาคุยกันดีกว่าแต่ที่แน่ตอนนี้ผมบอกเลยนะครับว่าโอ้มันมันเหนื่อยใจแต่การเปลี่ยนแล้วเป็นแอนโธนี่ ฮัดสันมาแทนเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปัญหาฟุตบอลมันก็เดินหน้าต่อไปได้เพียงแค่มันจะค้างในใจว่า กับอิชิ กับสมาคมคือเราทำงานกันแบบนี้มันง่ายเกินไปแม้ว่าเขาเองจะต้องได้เงินค่าชดเชยก็ตามเราคงไม่ได้เอาเปรียบเขาถูกไหมว่ายกเลิกสัญญาแล้วไม่จ่ายเขาอะไรเงี้ยแต่ในมุมความรู้สึกอะผมผมคิดว่าอืมมันก็ค่อนค่อนข้างแรงโอเคแง่ของความขัดแย้งมันมีมาตลอดแหละอ่าไม่ต้องไปโกหกกันนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับระหว่างตัวของนายกหรือว่าตัวของอิชิอิเนี่ยแต่ว่ามันก็น่าที่จะอืมไม่ต้องไปก้าวล่วงกันนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ต่างคนต่างอยู่กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทำงานไปพิสูจน์ผลงานผลงานไม่ดีค่อยปลดอ่าแต่พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย โอ้มันก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าอย่างนี้โค้ชที่เขามาทำเนี่ยเขาจะเขาจะต้องอ่ามองถึงการสร้างทีมยังไงในเมื่อ ถ้าเกิดว่าสร้างปุ๊บแล้วอ่าผลงานมันออกมาไม่ดีอ่าโอเคสมาคมจะจะรอไหวไหมถ้ารอไม่ไหวเนี่ยจะคุยกันยังไงปรากฏว่า เท่าที่ผมฟังเนี่ยไม่ได้คุยกันนะ ก็มาวันนี้เนี่ยคือผมเชื่อว่าตัวของบอร์ดบริหารเองคงตัดสินใจมาแล้วอะแล้วก็มาถึงหน้าที่ของคนระดับล่างๆที่ต้องเขาต้องมาเคลียร์ก็เลยเป็นที่มาว่าโค้ชเองเขาคงรู้สึกแย่แล้วก็ไม่ยอมก็เป็นมุมที่ฟุตบอลไทยก็เป็นแบบนี้แหละนะครับบางทีเราพูดมากก็ไม่ได้นะพูดตรงไปก็เดี๋ยวเขาก็จะไม่ชอบนะครับแต่ที่แน่ๆคืออยากจะบอกแค่ว่ามันเดินต่อไปได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ความรู้สึกของแฟนบอลแล้วก็ความรู้สึกของ ในแง่ของอ่า ผลงานที่มันยัง ยังมีเวลากลับมาเอ่อกลับมาที่มันไม่ได้แย่จนเกินไป ทำไมต้องลงเอยแบบนี้นะครับ